ครับสวัสดีครับมาอัปเดต การรักษากากของลูกไอ้นชนะครับ ที่นำเข้าจาก ซุ้ม คิงโพดำนะครับ ครับตอนนี้ก็คือ นะครับ ดีขึ้นเยอะครับนี่คือวันที่สามครับ หลังจากที่ทำ หลังจากที่ทา ยาทายาทากากที่ผมทำนะครับ แต่กินยาก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนครับ กินยายาปฏิชีวนะนะครับ นี่ นี่วันที่สามนะครับ เดี๋ยวจะทาซ้ำอีกแล้วครับ เป็นวันที่สี่คือวันนี้ สามวันที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ในหัวมันอันนี้ครับ ตอนนี้งอที่งอนก็เหลือ ประมาณนี้ครับนะครับ เป็นดวงๆนะครับ ดีขึ้นครับที่คอก็โอเคครับ แต่ดียอดยังไม่ลงตัวนะครับแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับที่กดติดตามครับ นี่ครับคือตัวยาครับ ครับสวัสดีครับ